เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม และผู้ติดตามทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ อาร์ Studio กับแอป PojavLauncher แอปเล่นเกม Minecraft บนคอมพิวเตอร์ ในมือถือ คลิปนี้มาทำอะไร ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปชมคลิปกันเลย โก
รอรออ่ะโอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็อยู่กับ PojavLauncher กันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่พี่อาร์ตลงไปนะพี่อาร์ตลงสอนตั้งค่าตัวตัวแอปนะครับแอป PojavLauncher ที่ใช้เล่น Minecraft เนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมานะครับดูการตั้งค่านะครับของตัวเกมกันนะครับเกมตัวอย่างที่พี่อาร์ตเอามาให้ดูการตั้งค่านี่ครับเป็นเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะผมโอเคนะลำดับแรกเราก็ไปดูที่ option ตรงนี้กันเลยนะตรงที่เมาส์ชี้นะผมนะนะครับกดเข้าไปนะส่วนมุมมองตัว เอฟ โอ วี ตัวนี้แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเลยนะพี่อาร์ตตั้ง normal นะนะให้ทุกคนมาดูที่ตรงนี้นะครับที่เมาส์วิ่งอยู่ video setting นะกดเข้าไปนะครับอันแรกไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผมอันที่สองนะครับ Biome Blade นะครับผมให้ทุกคนมันก็ประมาณนี้นะฮะให้ทุกคนเลื่อนมาที่ตั้งอยู่ที่ประมาณสามเดี๋ยวปิดไปเลยก็ได้นะผมมันช่วยให้ลื่นขึ้นนะสามคูณสามแต่พี่อาร์ตตั้งไว้สามคูณสามนะผมกราฟิกนะครับผมอันที่สองตรงนี้นะที่เมาส์ชี้ขึ้นนะครับผมตัวเกมมันจะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ Funchy นะครับผมให้เราติ๊กเป็นเป็น fast นะครับผมกราฟิกเราขึ้นแล้วก็ฝั่งขวานะผมเป็น render มุมมองการมองเห็นนะผมนะมุมมองการมองเห็นสามารถตั้งได้ถึงสามสิบสองชั้นนะผมแต่เราอยากให้เกมลื่นเราตั้งแค่แนะนำประมาณสี่ห้านะผมนะโอเคต่อไป Smooth Lighting พี Off นะผม Frame Rate พี ตั้งไว้ Max นะครับผมหรือใครจะตั้งไว้ตั้งไว้หกสิบนะครับผมสามสิบหกสิบเก้าสิบร้อยยี่ก็ได้หรือตั้งสุดไปเลยก็ได้อันนี้ครับผมส่วนตัวนี้เปิดเปิดเปิดคอเซแล้วก็มาดูตัวนี้นะผม brightness นะผม brightness ตรงนี้นะมันจะมันจะมาอยู่ที่ตอนเกมให้มาน่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ทุกคนเลื่อนปิดไปเลยนะผมให้เป็น moody แบบนี้นะผมฝั่งขวาก็นะฮะฝั่งขวาก็จะเป็น Funchy นะครับผมเกมย้ายมาเป็น Funchy แบบนี้นะผมเราก็กดไปปุ๊บให้เป็น fast นะผมหรือใครจะไม่เปิดท้องฟ้าเลยก็ได้กด off ไปเลยนะครับ โอเคพี่แอดเปิดฟาสไว้เนาะส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะผม ตั้งค่าไว้แบบเดิมเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย